ครับ
อ่ะคุณผู้ชมจากเรื่องของงูไปช่วยเจ้าขาวหน่อย เจ้าขาวเป็นเจ้าหมาซุกซนครับนะฮะไปคาบกระป๋องเล่นสุดท้ายหัวติดกระป๋องสะบัดเองไม่หลุดก็ต้องเดือดร้อนกู้ภัยมนุษย์นี่แหละฮะต้องไปช่วยมัน
อ่า
ดูสิโอ
จะเข้าไปกินเศษขนมสิ้เนี่ย
เออมันมีเศษอาหารอยู่ไงตอนเข้าก็คิดว่าคงจะออกได้แหละครับแต่สุดท้ายก็ออกไม่ได้กู้ภัยต้องเอาคัตเตอร์ไปตัดขวดโหลพลาสติกออกแล้วฮะแล้วก็เอาหัวของเจ้าขาวออกมาพยายามดึงดึงดึงตอนแรกมันก็คงดึงไม่ออกแล้วครับนะแต่ว่ากว่าจะเอาออกได้มันก็ไม่ง่ายนะหมามันก็ตกใจอะครับนะเจ้าขาวเองมันก็ตกใจอะมันพยายามจะถีบตัวล้างตัวเองหนีกู้ภัยเหมือนกันสุดท้ายกู้ภัยต้องใช้เชือกคล้องที่หัวมันก่อนนะเจ้าของมันคือนายทวีปสุวรรณครับอายุห้าสิบเจ็ดปีเขาก็คอยเรียกมันตลอดขาวเอ้ยขาวเอ้ยนิ่งๆนะอะไรอย่างเงี้ยไม่ให้มันตกใจเพราะว่าได้ยินเสียงเจ้าของมันจะได้แบบสงบลงมาบ้างนะฮะก็สารวนกันอยู่พักใหญ่ครับทั้งกู้ภัยทั้งเจ้าของทั้งเจ้าขาวเองสุดท้ายก็ถอดขวดโหลออกมาจากหัวของมันได้เป็นผลสำเร็จนี่นะฮะนี่ค่อยๆตัดแบบนี้นะเอาครีมเอากรรไกรตัดเข้าไปนะไปตรวจสอบดูในโหลเนี่ยมันมีเศษขนมปังอย่างที่พี่เบิร์ตว่าแหละครับ
เออ อ่า
นะฮะมันก็หิวแล้วฮะมันก็คงจะมุดเข้าไปกินแล้วดึงไม่ออกจนกระทั่งเนี่ยฮะชาวบ้านก็ไปแจ้งกู้ภัยมาช่วยเอาออกได้เดี๋ยวดูจังหวะที่ดึงออกดึงออกนี่ อ่าออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับอืม
ขวัญเอ้ยขวัญมานะ
อืม